สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้ข้าพเจ้าสิพาท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะ มาเบิ่งอ่างน้ำของเฮา ที่เฮาสร้างขึ้นมาให้กับชาวบ้านแล้วก็ให้กับครอบครัวของทางนางยัดเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นแนวใดมันสิมีแม่นหยังเด้ มันสิครบถ้วนตามที่ท่านผู้ชมอยากให้มีหรือบ่กะ เกียมไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะกะคันสิเว้าอันนั้นก็คือเว้าง่ายๆเนาะก็คือพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมารีวิวเบิ่งอ่างน้ำของเฮานะท่านผู้ชมสิเป็นแนวใดเดี๋ยวเฮาไปรับชมพร้อมๆกันเนาะ ฝนก็เริ่มตกมาแล้วพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นปัญหาพี่น้องเนาะ เนาะก็มาเบิ่งทางหน้าก่อนพี่น้อง อ่าเนาะ ก่อนอื่นหมดก็ให้มาเบิ่งทางหน้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า นะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นทางด้านหน้าของอุ้งน้ำของอ่างน้ำของเฮาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็โตที่ตั้งอยู่หั่นก็คือเป็นอ่างเก็บน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทางด้านหน้าเนาะ เฮาก็สิให้เพิ่นเท อ่าเป็นกันป๊อกกันเปื้อนทั้งสีด้านเลยพี่น้องทั้งด้านข้างด้านนี้ก็เทด้านนี้ก็เทเนาะ แล้วก็ทั้งด้านหน้านี่ก็เทแต่ว่าสีมันอาจสิแตกต่างกันหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตัวนี้นี่แม่นเฮาเฮ็ดก่อนแล้วก็ส่วนตัวนี้แม่น เฮามาเฮ็ดมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ทางด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ พอดีอ่างน้ำตัวนี้เนาะเป็น อ่าศรัทธาจากผู้ใจบุญหลายๆท่านเนาะ ในช่องของพวกเฮานี่แหละก็เลย เนาะทางข้าพเจ้ากับเมียก็เลยคิดว่าสิเขียนแม่นหยังไสดีแล้วก็ทางผู้เป็นเมียเพิ่นก็เลยเขียนคำว่า เอฟ ซี ของดำบ่าวลาวไสเนาะเพราะว่า อ่างน้ำอุ้งน้ำตัวนี้คือมาจากผู้ใจบุญหลายๆท่านเนาะก็เลยใช้ว่าเป็น เอฟ ซี ของดำบ่าวลาวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บัดนี้ เนาะทางด้านหน้าตัวนี้ก็สิมีเป็นก๊อกน้ำพี่น้อง มีหลายๆท่านเนาะ <laughs> เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ใส่ก๊อกน้ำได้เฮาก็ใส่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮายังบ่ทันได้รีวิวยังบ่ทันให้ถ่ายกับท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ ตัวนี้นี่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเพื่อเด็กน้อยโดยเฉพาะเนาะพี่น้องเนาะเวลาที่ว่ามีเด็กน้อยอายุประมาณสิบเอ็ดปีสิบสองปีเพิ่นก็อาจสิบ่ถึงอ่างตัวนี้เนาะเพราะว่าโตของเพิ่นก็ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เริ่มหาบน้ำหาบท่าแล้วเนาะเด็กน้อยบ้านเฮาตัวนี้เฮาก็เลยใส่เฮ็ดเพื่อเด็กน้อยโดยเฉพาะเนาะ แล้วก็มันยังบ่แล้วซ้ำนี้เนาะตัวนี้เฮาสิเอาสายยางมาต่อให้เพิ่นใส่อยู่แถวๆนี้ล่ะ ถ้าหากว่าเฮาสิใส่สูงก็คิดเพื่อตอนที่ว่าอ่า มันเวลาที่ว่ามันน้ำแห้งนะแล้วเด็กน้อยเข้ามาเอาน้ำย่านเพิ่นสิบ่ได้น้ำเฮาก็เลยใส่ต่ำๆไว้แล้วก็เอาสายยางมาต่อเอามันจึงสิสะดวกกว่าแล้วก็ใส่น้ำจากอ่างนี่ได้หลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะพวกเฮาคิดแบบนั้นก็เลยว่าใส่ค่อนข้างจะต่ำหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บัดนี้ มาเนาะทางใน อันนี้เป็นโตอ่างน้ำของเฮานะพี่น้องเนาะกะขนาดนี่ก็ใหญ่พอสมควรเนาะ ทางด้านนี้เนาะอ่าสองเมตรสามสิบหกเซนพี่น้องเฉพาะในตัวอ่างเนาะ แล้วก็ทางด้านนี้อ่าทางด้านนี้นี่ก็คือ หนึ่งเมตร เจ็ดสิบหกเซนเนาะอ่าทางด้านนี้นะ เนาะ ก็ แล้วก็ทางด้านนี้นะพี่น้องอ่ามีโต อ่าบอนระบายน้ำออกอยู่นี่เนาะเพื่อที่ว่าเวลาที่ว่าชาวบ้านเพิ่นอยากอนามัยอ่างอยากล้างอ่าง ก็ให้เพิ่นมาปล่อยน้ำออกอยู่นี่มีฝาอัดตัวนี้ให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าการถือว่ามีครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ มาส่วนของ control เนาะพี่น้อง อ่าตัวนี้เป็น controller เนาะ ที่ใส่กับปั๊มน้ำของเฮานี่พี่น้อง เนาะ control นี่ก็สิมีเป็นสายเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาติดตั้ง ไว้อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนาะเฮาสิเอาเป็นคลิปทดสอบเกี่ยวกับการเฮ็ดเวียกของเซ็นเซอร์ตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งเพราะว่าเฮาได้ทดสอบไปแล้วหน่อยนึงเนาะ เวลาที่ว่าน้ำมันขึ้นมาเต็มนะเนาะ มันขึ้นมาเต็มแล้วมันดันตัวนี้ขึ้นแล้วไดของเฮาก็สิตัดอัตโนมัติเลยพี่น้องแล้วก็หลังจากนั้นประมาณสามสิบนาทีเนาะ สามสิบนาทีถ้าหากว่าน้ำแห้ง ประมาณสามสิบนาทีมันก็สิเริ่มเฮ็ดเวียกอีกเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนั้นสำหรับการเฮ็ดเวียกของอ่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เนาะ แล้วก็ทางด้านนี้เนาะเป็นทางด้านหลังพี่น้อง อ่าทางด้านหลัง ก็ ช่วงก่อนหน้านี้ตัวนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่าน อ่า ได้คอมเมนต์เข้ามาได้ท้วงได้ถามได้แนะนำเข้ามาว่าให้ซื้อตัวนี้มาปิดแด้ตอนนี้เฮาก็ได้เอามาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้ที่ว่ามันยังบ่ทันมีมันยังก็คือมันยังบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะอ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็อาจสิยังขาดอาจสิยังบ่พอแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ใช้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อที่ว่าเฮาต่อมาให้เพิ่นใส่น้ำชั่วคราวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอุ้งของเฮาตอนนี้นี่เฮาต้องได้รอท่าให้มันแห้งดีๆก่อนแล้วก็ ยังยังอีกเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถือว่าสำเร็จเนาะอ่า ตอนนี้ก็คือเป็นบอนที่ว่าต่อน้ำให้ชาวบ้านเขาเจ้ามาใช้ชั่วคราวที่กี้นี่อ่าเฒ่าตุ้ยเนาะเฒ่าตุ้ยเพิ่นก็เข้ามาตักน้ำอยู่นี่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่งดอกเพิ่นเอาล้อมาขนเนาะระยะทางของเพิ่นก็ สอง สามร้อย สี่ ห้าร้อยเมตรพุ่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็มาใช้น้ำบ่อนี่เนาะพี่น้องเนาะคือ น้ำบ่อนี่นี่ มีหลายๆครอบครัวเลยพี่น้องเกือบ หลายเติบหั่นแหละเนาะกับว่าทางสิว่าว่าประมาณเท่าใดสวนของหมู่บ้านแต่ก็คือหลายเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ก็สิประมาณนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเฮามาลองทดสอบนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดแล้วก็เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งว่าน้ำนี่มันใสส่ำใดมันงามส่ำใดเนาะอ่านี่ ตอนนี้เฮาก็เฮ็ดเป็นปุ่ม มีหลายๆปุ่มเนาะแต่ว่าอันที่เฮาเหลือปะไว้นี่ก็คือเป็นเพียงปุ่มปิดเปิดกดบัตรที่หนึ่งเป็นปุ่มปิด กดบัตรที่สองเป็นปุ่มเปิด <laughs> ประมาณนั้นแหละเนาะอ่า เนาะ เฮาก็ได้แนะนำให้บางส่วนไปแล้วหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะนี่ตอนนี้ก็คือได้เริ่มทำงานแล้วพี่น้อง เนาะ น้ำของเฮาแต่ว่ามันบ่ค่อยมีแดดเนาะพี่น้องมันก็อาจสิบ่ค่อยแห้งปานใด นะ ตัวนี้มันช่วงที่ว่ามันยังบ่ทันมีแดดนะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าแดดออกมาเต็มๆนี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเนาะ นี่น้ำ นะเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งคุณภาพของน้ำพี่น้องว่ามันเป็นแบบใดมันสวยมันใสมันงามส่ำใดเนาะ เดี๋ยวสิโตงให้เบิ่ง นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าสุดยอดเนาะความใสนี่ เนาะ ก็ถือว่าคุณภาพของน้ำนี่ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ใสงามใส่ได้เนาะ ก็ ก็สิจบประมาณนี้เนาะสำหรับการรีวิวอ่างน้ำให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็จักหน่อยเฮาสิไปอ่านเป็นรายชื่อของผู้ใจบุญที่ว่าเพิ่นได้สมทบทุนมาในการสร้างบ่อน้ำแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มูลค่าของมันนี่ถึกเท่าใดแล้วก็เฮาสิไปปิดท้ายคลิปด้วยการทดสอบเซ็นเซอร์อ่าวัดระดับน้ำเนาะว่ามันสิเฮ็ดเวียกได้ดีส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องก็สำหรับผู้ใจบุญเนาะที่ว่าสมทบทุนมาในการสร้างบ่อน้ำบ่อนี้ให้กับทางชาวบ้านในละแวกนี้แล้วก็ให้กับทางครอบครัวของนางยัดเนาะก็มีนำกันหลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้าพเจ้าขออนุญาตอ่านเนาะ อ่าผู้ใจบุญลำดับที่หนึ่งเนาะพี่น้องก็คือเป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยเพิ่นได้สมทบทุนมาเนาะจำนวนอยู่ หนึ่งพัน บาทพี่น้อง แล้วก็ผู้ใจบุญลำดับที่สองนะก็คือเป็น อ่า คุณปางลักษณ์เนาะ จากทางฝั่งประเทศไทยจำนวนอยู่ หนึ่งพัน บาทผู้ใจบุญลำดับที่สามเนาะก็คือเป็นคุณอธิษฐานเนาะจากทางฝั่งประเทศไทยจำนวนอยู่ห้าร้อยบาทเนาะผู้ที่สี่ก็คือเป็นพี่ยิ่งลักษณ์เนาะ อ่าจากทางฝั่งประเทศไทยจำนวนอยู่ หนึ่งหมื่น บาทพี่น้องแล้วก็ผู้ใจบุญลำดับที่ห้าเนาะก็คือเป็นทาง พี่อารีเนาะ จากทางฝั่งประเทศไทยจำนวนอยู่ หนึ่งพัน บาท อ่า ผู้ใจบุญลำดับที่หกเนาะก็คือเป็น แม่คนหนึ่งอยู่ทางฝั่งประเทศไทยเนาะจากจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวนอยู่ หนึ่งพัน บาท ลำดับที่เจ็ดเนาะพี่น้องก็คือเป็นเพิ่นให้ออกนามว่าอ้ายคนหนึ่งอยู่ทางสวรรณเขตเนาะพี่น้องจำนวนอยู่ สามพันสองร้อยแปดสิบ บาทเนาะพี่น้องแล้วก็ ลำดับที่แปดเนาะเป็นแม่มาลีจากทาง ยู เอส เอ เนาะพี่น้องจำนวนอยู่ห้าร้อยดอลลาร์เนาะ แล้วก็ผู้ใจบุญลำดับที่เก้าเนาะก็คือเพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามเนาะ อ่าเป็นจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะจำนวนอยู่สองร้อยบาทพี่น้อง ผู้ใจบุญลำดับที่สิบเนาะก็คือเป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยเช่นเดียวกัน เพิ่นได้สมทบทุนมาจำนวนอยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะเพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามพี่น้อง แล้วก็ ผู้ใจบุญลำดับที่สิบเอ็ดเนาะตอนนี้มาเป็นทีมงานเนาะพี่น้องก็คือเป็นทีมงานของพี่ฝน ก็มีหลายๆท่านเนาะมีพี่ฝนพี่แทวพี่จาแล้วก็คุณจัดสิกทางสวีเดนแล้วก็เพื่อนๆของพี่ฝนเนาะทางฝั่งไทยอีกหลายคนเนาะพี่น้อง เพิ่นได้สมทบทุนมาเนาะจำนวนอยู่ เก้าพันแปดร้อย บาทพี่น้อง เนาะ แล้วก็ผู้ใจบุญลำดับที่สิบสองเนาะพี่น้องก็คือเป็นแม่ขวัญจากทางฝั่งประเทศไทยเนาะจำนวนอยู่ สองพัน บาท ผู้ใจบุญลำดับที่สิบสามเนาะเป็นแม่พรหมณีรัตนลังสีจากทางประเทศลาวเนาะอ่าจำนวนอยู่ เจ็ดแสนกีบแล้วก็ ผู้ที่สิบสี่เนาะผู้ใจบุญลำดับที่สิบสี่พี่น้องก็คือเป็นแม่อุดรศรียลาดเนาะ จากทาง ยู เอส เอ จำนวนอยู่สามร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้อง แล้วก็ผู้ใจบุญลำดับที่สิบห้าเนาะเป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งไทยเพิ่นได้สมทบทุนมาเนาะจำนวนอยู่ หนึ่งพันสามร้อย บาทพี่น้อง อ่า เพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ผู้ใจบุญลำดับที่สิบหกเนาะเป็นห่านคำใบเสริมสวยเนาะเพิ่นอยู่ที่บ้านโพนเค็งเนาะเพิ่นได้สมทบทุนมาจำนวนอยู่ สามแสนกีบเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใจบุญท่านนี้เนาะครั้งก่อนข้าพเจ้าได้อ่านบ้านของเพิ่นผิดเนาะข้าพเจ้าไปอ่านเป็นบ้านโพนตองความจริงเราเพิ่นอยู่ที่บ้านโพนเค็งเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆแล้วก็ผู้ใจบุญลำดับที่สิบเจ็ดเนาะเป็นผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยพี่น้อง เพิ่นได้สมทบทุนมาเนาะจำนวนอยู่สี่ร้อยบาทพี่น้องเนาะเพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามแล้วก็ผู้ใจบุญลำดับที่สิบแปดเนาะพี่น้องเป็นทีมงานเนาะเป็นทีมงานของแม่แสงเดือน ก็มีแม่แสงเดือนแล้วก็ทานนางคิมมี่เนาะแล้วก็มีแม่สีสเวตไส้ไก่ซีแล้วก็มีแม่ดาลีซิริแล้วก็มีแม่แสงพอพัน สดสวัสด์เนาะแล้วก็มีแม่ตู่ลานวิไลพงษ์เนาะจากทาง ยู เอส เอ พี่น้องจำนวน อ่าหลายๆท่านเนาะที่ว่าเพิ่นสมทบกันมาก็คือเจ็ดร้อยสาม ดอลลาร์เนาะ แล้วก็ผู้ใจบุญลำดับที่สิบเก้าเนาะพี่น้องก็คือเป็นทางพอจันทรแล้วก็แม่ยุลีเนาะดวงบุตรดีจากทางประเทศออสเตรเลียเนาะพี่น้องเนาะ จำนวนอยู่สองล้านกีบเนาะ รวมทั้งหมดเนาะที่ว่าเฮารวบรวมได้เนาะก็คือได้อยู่ยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนกับอีกหกสิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับค่าใช้จ่ายที่ว่าเฮาใช้จ่ายไปเนาะตอนนี้ก็ฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องแต่ก็ บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ อ่าต่อกันเลยเนาะ สำหรับค่าใช้จ่ายตัวที่เฮาใช้ไปเนาะก็คือข้าพเจ้าก็ได้จดอยู่นี่เป็นรายละเอียดลายลักษณ์อักษรหลายอย่างแหละแต่ว่าสิให้อ่านไปแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่ก็มันก็คือสิดนเกินไปเนาะพี่น้องเนาะมันก็คือสิหลายเกินไปเดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้กับท่านผู้ชมเบิ่งคร่าวๆเนาะ อ่าตัวนี้เป็น อ่าสวนในการก่อสร้างอุ้งก่อสร้างโครงหลังคาก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเฮาเห็นตั้งอยู่นี่เนาะ อ่าเป็นอุ้งน้ำเป็นเสาเป็นไม้เป็นสังกะสีทุกสิ่งทุกอย่างก็คือรวมอยู่ในบินตัวนี้ ทั้งค่าสร้างทั้งมันยังก็อยู่ในนี่เนาะคือรวมทั้งหมดของสวนนี่ก็คือถึกอยู่ สี่แสน เศร้าสามพันหกร้อยกีบเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยบ่แม่นสี่แสนพี่น้อง สี่ล้านสองแสนสามสิบหกพันกีบเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆอ่านผิดเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วบัดนี้มาในสวนของอ่าสุดแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊มน้ำเป็นท่อเป็นแม่ยังต่างๆนานาเนาะพี่น้องเนาะ ข้าพเจ้าก็ได้จดมาอยู่นี่เนาะอ่านี่ เดี๋ยวตอนท้ายสิแสดงบิลให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะนี่ตอนนี้เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการซื้อแผงในการติดตั้งทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอ่าแล้วก็ทั้งเป็นท่อเป็นแม่ยังเป็นกาวแม่ยังนี่สายไฟแม่ยังนี่ก็คืออยู่ในนี่ทั้งหมดนะพี่น้องเนาะ เฮาซื้อแผงเนาะแผงมีจำนวนทั้งหมดแปดแผงพี่น้องแผงหนึ่งนี่ก็ สองพันห้าร้อย บาทเนาะราคาพี่น้อง แปดแผงนี่ก็เป็นเงินบาทก็ถืออยู่ สองหมื่น พอดีเนาะแล้วก็เฮาไปซื้อเฮาได้จ่ายเป็นเงินกีบก็คือหกล้านกับอีกแปดแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีไดปั๊มน้ำเนาะราคาที่เฮาสั่งมาก็คือ แปดพัน กว่าบาทแล้วก็ มันถือเป็นเงินลาวอยู่สองล้านเก้าแสนกับอีกสามพันกีบเนาะแล้วก็บวกค่าส่งค่าหันค่านี่นี่ก็ถืออยู่สามล้านหนึ่งแสนกับอีกสามพันแล้วก็มีสายไฟมีมันยังอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะฝนก็เริ่มตกแล้วเนาะ รวมมูลค่าทั้งหมดในส่วนของแผงปั๊มน้ำแล้วก็เป็นท่อเป็นมันยังนี่ก็คือถืออยู่ สิบเอ็ดล้าน สามแสนกับอีก แปดพัน กีบเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ รวมเนาะรวมทั้งหมดที่ว่าเฮาใช้จ่ายไปในส่วนของแผงในส่วนของอุ้งน้ำที่ว่าเฮาเห็นอยู่นี่ละเนาะก็คือ สิบห้าล้านห้าแสนกับอีกสี่สิบสี่พันกีบเนาะแล้วข้างก่อนเฮาไปจ่ายค่าเจ้าน้ำหันสิบล้านเนาะพี่น้องเงินเฮาที่ยังเหลือเนาะก็คือสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนกับอีกหกสิบพันกีบเฮาใช้จ่ายไปในการตั้งอุ้งน้ำในการติดแผงนี่เนาะอีก สิบห้าล้านห้าแสนสี่สิบสี่พันกีบเงินของเฮาที่ว่ายังเหลืออยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะคือสองล้านสองแสนกับอีกสิบหกพันกีบยังบ่ทันได้หมดเนาะยังเหลืออยู่สองล้านสองแสนกับอีกสิบหกพันกีบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาเบรกก่อนฝนตกย้ายบอนกันพี่น้องเนาะเนาะพี่น้องก็พอดีฝนตกเฮาก็เลยย้ายบอนเนาะเข้ามาอยู่ในโฮมเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นบิลในการใช้จ่ายทั้งหมดเนาะพี่น้องเนาะมีหลายๆบิลเลยแหละอยู่ในมือของข้าพเจ้าตอนนี้เนาะอ่าตัวนี้เป็นบิลในการซื้อแผงโซลาร์เซลล์เนาะอ่าความจริงมันก็มีหลายๆบิลพี่น้องแต่ว่าเฮาก็คัดเอาตัวที่ว่ามันสำคัญสำคัญมาเนาะอ่าตัวนี้เป็นบิลในการซื้อท่อน้ำเนาะอ่าเป็นท่อน้ำอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นบิลในการซื้อดินบล็อกเนาะอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นบิลในการซื้อเป็นสังกะสีเป็นเหล็กตะปูเนาะอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นบิลในการซื้อเสาเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นบิลในการซื้อไม่ยังเล็กๆน้อยๆเนาะยอกๆย่อยๆพี่น้องเนาะอ่าก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบิลนี่ก็เปียกหมดแล้วเพราะว่าถึกน้ำฝนตะกี้เนาะก็ถือว่าสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำผู้ใจบุญหมดสู่ผู้สุคนเนาะที่ว่าร่วมกันช่วยเหลือร่วมกันสนับสนุนมาเนาะจนเฮ็ดให้บ่อน้ำบ่อนี้เนาะสำเร็จแล้วก็ให้ชาวบ้านเพิ่นได้มีน้ำใช้สะดวกสบายกว่าแต่ก่อนหลายเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆขอให้บรรดาผู้ใจบุญหมดสู่ผู้สุคนเนาะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพลานามัยสมบูรณ์เนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังความปรารถนาทุกประการเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนแบนมือก็ขอให้ได้เงินล้านเนาะพี่น้องขอให้ถึกรางวัลที่หนึ่งหมดสู่ผู้สุคนเนาะสาธุก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะเดี๋ยวเฮาปิดท้ายด้วยคลิปทดสอบการเฮ็ดเวียกของเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วบ๊ายบายสบายดี โอเคนะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็คือเป็นการทดสอบการใช้งานจริงของไดปั๊มน้ำของเฮานะพี่น้องเนาะนี่เฮาจะสังเกตเห็นเนาะตัวนี้คือเซ็นเซอร์จับระดับน้ำพี่น้องเมื่อน้ำถึงเกณฑ์ที่ว่าของความจุถังเฮาเนาะพี่น้องนี่คือเวลาที่ว่าน้ำเต็มถังแบบนี้เนาะอ่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็สิทำงานแล้วก็สั่งให้ตัว controller ตัวนี้เนาะอ่านี่มันสิบอกอยู่นี่ว่าเนาะน้ำเต็มถังก็คือออกไฟสีเขียวอยู่ที่บอนถังตัวนี้เนาะแล้วก็เครื่องของเฮาก็สิหยุดทำงานแบบอัตโนมัตินะพี่น้องเนาะหมดปัญหาเรื่องน้ำล้นถังเวลาเปิดไว้แล้วลืมปิดบ่มีปัญหาแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ก็คือเป็นระบบของเฮาพี่น้องเนาะสุดยอดเลยพี่น้อง